ค่ะก็ก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจเนี้ยนะพี่เองก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ผมเองก็เป็นคณบดีตอนกลางวันตอนกลางคืนก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาโท
ก็พอดีดร.พงศักดิ์ก็จบมาทางด้าน computer science เราก็เลยมีความรู้ทางด้านซอฟต์แวร์เราก็ไปเปิดบริษัททำซอฟต์แวร์ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรค่ะ
ก็สบายนะจริงๆแล้วนะครับสบายแต่มันยุ่ง <laughs> มัน busy อยู่ตลอดเวลา จุดเปลี่ยนก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเทคโนโลยีอะไรผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับตัวหรือเราไม่มองหาอะไรบางอย่างเนี่ยวิกฤตในชีวิตอาจจะเกิดทีหลังได้ วันที่เรามาเจอธุรกิจแอมเวย์เราก็เห็นภาพอะไรบางอย่าง ที่ท้าทาย
ที่พี่เห็นชัดๆเนี่ยนะคะเราเห็นตัวอย่างความสำเร็จเห็นไลฟ์สไตล์ของชีวิตคนทำแอมเวย์เนี่ยนะคะว่าหลังจากที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยเขามีชีวิตที่ค่อนข้างจะลงตัวเขาไม่ยุ่งเหมือนเราอะแล้วเขาก็ทำเงินได้พอๆกับเราอะแล้วทำไมเราไม่ลองไปเลือกดูเพราะเราอาจจะได้ชีวิตอย่างเขาก็ได้
แล้วให้เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันด้วยลึกๆก็เป็นความปรารถนาของผมกับอาจารย์ผู้อยู่แล้ว
ก็เป็นวิถีชีวิตที่เราอยากได้มาทั้งชีวิตนะคะ ก็ได้แล้วค่ะวันนี้กับแอมเวย์ ตอนที่อยากมาทำแอมเวย์เต็มที่เลยนะคะคือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พอดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป่วยทำเท่าไหร่มันก็ไม่พอเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรื่องการเจ็บป่วยเนี่ยมันมากพี่ก็เลยมานั่งมองตัวเองว่าเราซึ่งเป็นครอบครัวที่ไม่มีลูกเนี่ยเอาแล้ววันข้างหน้าถ้าเกิดเราป่วยอย่างคุณพ่อคุณแม่ แล้วจะมีลูกคนไหนจะมาหาเงินให้เรา ถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่มันเป็น passive income อย่าง แอมเวย์ เนี่ยแล้วทุกวันนี้เห็นแล้วค่ะ ว่ามันเป็นไปได้จริง พี่ประทับใจมากๆเลยก็คือเขาไปออกแบบว่าให้เราไปช่วยเหลือคนอื่นให้สำเร็จก่อน แล้วเราจึงจะสำเร็จมันเลยกลายเป็นว่ามีความสุขไปทั่วหน้านะคะมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังนะคะมองไปข้างหลังอย่างมีความสุข จุดเริ่มต้นของความสำเร็จน่าจะเป็นความเชื่อระหว่างที่ทำมีความยากลำบากมีอุปสรรคมีอะไรที่จะทำให้พี่ท้อแท้อยู่หลายครั้งเนี่ยนะคะแต่ว่ามันต้องเชื่อก่อนนะคะว่าตัวเองทำได้พี่เห็นคนอื่นเขาทำกันไม่เห็นมีอะไรแค่ชวนคนมาซื้อของพี่ว่าไม่ยากแล้วพี่ก็ไปดูโอ้สินค้าในบริษัทน่าเชื่อถือมากสินค้าดีมาก แล้วอย่างนี้ใครก็ซื้อได้พี่ก็ซื้อได้คนอื่นก็ซื้อได้อันนี้พี่ก็เริ่มเชื่อในตัวบริษัท เพราะนั้นเนี่ยคนใหม่ๆเปิดใจนะคะนะค่อยๆศึกษาไปนะ ยังชวนไม่ได้นะชวนไปเยอะๆเดี๋ยวชวนได้เองค่ะมันจะเก่งเองนะคะไม่ต้องรอเก่งแล้วค่อยทำทำไปเยอะๆแล้วเก่งเองค่ะแล้วพอพี่มาศึกษามากขึ้นลงมือทำงานพี่มีทีมงานพี่ก็เชื่อถือในทุกๆคนว่าทุกคนนำพาพี่ไปสู่ความสำเร็จได้
ผมมีความเชื่อว่าธุรกิจแอมเวย์ในครั้งแรกนะฮะที่เข้ามาเชื่อว่าเป็นไปได้ในวันแรกๆก็ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองทำได้นะครับไม่มั่นใจด้วยแต่หลังจากที่เข้ามาศึกษา ก็มั่นใจเป็นความท้าทายอันหนึ่ง
ความสุขลึกๆในใจพี่พื้นฐานเนื่องจากเป็นอาจารย์นะพี่มีความรู้สึกภูมิใจมากตอนเป็นอาจารย์ที่สอนให้ลูกศิษย์เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วพอมาทำธุรกิจนี้เป็นเรื่องเดียวกันเลยเพราะว่าแผนการตลาดออกแบบไว้ดีมากเลยนะคะเขาออกแบบไว้ว่าคุณน่ะต้องไปช่วยคนอื่นให้สำเร็จก่อนนะแล้วคุณถึงจะสำเร็จได้มันก็เลยทำให้พี่มีความรู้สึกว่านี่ดีนะ เราสำเร็จได้จริง คำว่าแอมเวย์กล้ารับประกันคุณภาพชีวิตเนี่ยนะคะเป็นคำที่จริงๆแล้วพี่ว่าไม่ใช่คำใหม่เลยสำหรับพี่เนี่ย ตอนแรกแอมเวย์บอกประกันคุณภาพของสินค้า แอมเวย์เองเนี่ยนะคะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับ Health and Beauty Product อันนั้นส่วนหนึ่งก็คือทำให้เรามีสุขภาพดีก็ประกันคุณภาพชีวิตเราอยู่แล้วอันที่สอง Beauty ก็คือทำให้เราดูดีตลอดคนดูดีเนี่ยมันก็จิตใจมันก็ดีด้วยนะคะแล้วก็ยังให้เงินอีกยังให้ไปเที่ยวอีกอันนี้ประกันคุณภาพชีวิตแน่นอนค่ะแล้วเราก็จะได้วิถีชีวิตอย่างที่เราต้องการมีความสุขได้อยู่ด้วยกัน หลังจากที่ได้ทำ แอมเวย์มา10 ปีเนี่ยนะคะเสร็จเนี่ยสิ่งที่ได้เรียนรู้มากๆแล้วแอมเวย์สอนเรามากๆเลยนะก็คือเรื่องแรกเลยค่ะเรื่องการคิดแบบบวกนะคะแอมเวย์เนี่ยช่วยพี่มากเรื่องคิดบวกแล้วพอเราคิดบวกแล้วสิ่งที่ได้มากที่สุดคือตัวพี่นั่นแหละมีความสุข
ที่ได้อีกก็คือว่า เวลาเราทำงานเนี่ยให้เรามีความสนุกคือให้สนุกกับการทำงานนะครับ
ปัจจุบันนี้ใช่เลยค่ะอันแรกเลยพี่ขอบคุณบริษัทแอมเวย์ก่อนที่คิดแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่สินค้าที่ดีเยี่ยมนะคะแผนการตลาดของแอมเวย์เนี่ยคุณทำได้โดยไม่มี limit เลยคือเรียกว่าคุณจะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอันที่สองขอบคุณตัวเองค่ะที่บากบั่นทำมาถึงทุกวันนี้แล้วเราก็มีความเชื่อในศักยภาพของผู้คนทีมงานทุกๆคนที่ทำให้การสำเร็จวันนี้มีเกิดขึ้นนะคะทั้งทีมของแอมเวย์ทีมของ upline ทีมของ downline ทีมของ sideline ทุกๆคนในแอมเวย์ค่ะอยากขอบคุณจริงๆค่ะ